สวัสดีตอนขะแลงครับนะโอ้กี่โมงแล้วเนี่ยทุกคน อ้าวไม่รู้ไม่ได้ดูครับอ่านี่ครับวันนี้มีแนวมานำเหนอหรือ มาแสดงให้ดูครับเนาะ อีหนูครับโอ้ยนะปกติจะเจอแต่อีหนูครับวันนี้ขอเปลี่ยนแนวหรือเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นหนูนาดีกว่านะครับเนาะโอ้ยนายนะโอ้ยเนาะทำไมเลยโอ้ยกายกันร้อนเนาะ <coughs> อารมณ์ไม่ต่อรูปหล่อเป็นรองแต่เอมีถึงสองโอ้ยหนักใจเยอะหนักใจเยอะ <coughs> ไอ้กันร้อนเนาะ อันนี้ครับโอ้หลังจากผมไปดักหนูมาโอ้สมมติว่าเป็นหนูผมเนี่ยอันนี้หนูผมเลยนี่ โอ้นี่ครับโอ้ลำบากลำบนเนี่ยเพื่อความสุขของทุกคนที่รักผมต้องเป็นต้องไปครับจนหนาวเหน็บแค่ไหนต้องไปครับ โอ้ความสุขของท่านคือความทุกข์ไม่ใช่โอ้ยหลงเป็นความสุขของผมเหมือนกันโอ้ยตาสลาย นี่เลยครับเนาะผู้สรรสร้างความสุขความบันเทิงให้ทุกคนก็มีแต่ผมนี่แหละครับเนาะ โอ้ยรูปหล่อขี้เล่นเป็นกันเองครับรักเด็กสุภาพสตรีคนชราและคนพิการเด็กน้อยผู้สะสมน้ำนั่นละ รักทุกคนครับรวมๆแล้วอ๋อไอ้กันรอดเนาะ รูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเราเรื่องราวสโลแกนของกลุ่มคนจังไรสิบแปดบวกฝากติดตามและติดใจเขาด้วยผมเป็นคนดูแลกลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มขึ้นมาเอง นี่ครับตั้งใจจริงจังไม่เน้นคลิปโป๊ไม่เน้นภาพอนาจารครับนะ อ่าไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดทั้งสิ้นอาทิเช่นสี่แซ่บๆไม่ผิดกฎนะครับเนาะ ถ้าจะผิดกฎมันจะเป็นคลิปโป๊คลิปอนาจารนะครับเนาะชั่วโมงนู้นส่งดูฮีชั่วโมงนี้ตั้งผมเลยล่ะครับเนาะ ชั่วโมงหินฉะนั้น <laughs> นดในบริการสี่เส้นเคลื่อนที่มาแล้วปะนะไม่เอาครับเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะไอ้ก็ร้อนเนาะ ฝากด้วยครับฝากติดตามและติดใจเขาตั้งใจจริงจังครับนะอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพสุขภาพใจเป็นลูกเป็นใหญ่ทุกคนคือเก่าบ้า เอาความเป็นห่วงเป็นยังผมไปแทนแล้วกันภาระที่พี่พี่ตั้มก็ได้นะทุกคน โอ้ยละอายกันร้อนเนาะ อ่าโอเคนะครับนี่คือผลงานครับโอ้สมมติผมใส่ได้ด้วย สมมุตินะสมมตินะนักเรียนนะ อ่าเนาะ อ่าเรามาดูวิธีการแยกเพศของหนูแล้วกันนะครับนะทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับถ้าใครรู้ก็นั่งอยู่ซื่อๆอ่านี่ครับนะวิธีดูง่ายๆนะครับเพศเพศผู้หรือเพศเมียไข่หำครับโอ้ง่ายไปเนาะ นี่ครับนะอ่าผมจะผมจะบอกนี่ผู้เชี่ยวชาญ ด้านหนูโดยเฉพาะทางนะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็อดเอาได้อเจ้า สังเกตง่ายๆคือเป็นสิ่งที่หำนะอ่าเพศเมียมันจะมีนี่ครับคุณเห็นรูดากไหม รูนี้รูขี้รูแต่รูดากเนี่ยนี่ครับ เพศผู้มันจะมีรูเดียวเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมนี่โกติงปืนครับถ้าเป็นเพศเมียมันจะมีสองรูครับเรียกว่ารูขี้กับรูคลอดครับเนาะ ถ้าเก็บง่ายๆนะครับเอาง่ายๆคือบางหำบางหีมันละ <laughs> ถ้าแยกไม่ออกก็เดินง่ายๆไข่หำสองไข่นะครับแต่ผมมีไข่เดียวนะครับทำไมล่ะโอ้เนาะมันไงเกินแล้วตัดออกครับนะถ้าไข่หำกันนะขังในกี่ผ่านรถมันรวมไข่เดียวโอ๊ยไอ้ก็ร้อน นี่นะครับแล้วอ่านี่นี่ครับเพศผู้จะมีรูเดียวเห็นไหมตรงดากมันใช่ไหม ถ้าเพศเมียจะมีสองรูคือรูขี้กับรูคลอดโอ้ยไอ้ก็ร้อนเนาะ เป็นไงครับ นั่นนั่นนั่นจอบเมื่อคำผมเลยไม่ได้เขียนกิ่งในบ่โทษทีไม่ได้ใส่ขอร้อง โอเคแล้วผมจะกรอบอืมคือเหยียดอยู่แต่ว่า เป็นตาสีแซ่บเป็นทุกคน เจอกับว่าเป็นอยู่นะโอเคนะครับเขายัดเปรตครับนะโอ้มันขาวครับขาวด่าขาวตดขาวแตกนะ แก้ข่าวครับสุราสี่สิบดีกรีถ้ากินไม่ถึงอืมถ้ากินไม่อ้านี่ไปเข้าไปที่ถึงบนนะครับเนาะ แต่ถ้าอ้าอ้าอ้าไม่ละไม่ละไม่ละ อุ้มอุ้มควายอุ้มข้าอุ้มเด็กแมวเด็กเบิร์ดครับผม สี่สิบ สุราพี่ต่อสุขภาพดีต่อใจผม ไม่ควรไม่ควรเอาเป็นยิ่งอย่างครับไม่แนะนำให้กินขวดเดียวกินสองสามขวดไม่ได้เมาครับ มันก็เด่นไรนะ ไอ้ร้อนนะ โอเคนะครับต่อไปผมจะก่อนนะครับเราผมจะสาธิตวิธีการถอนขนหมอยโอ้ถอนขนหมอยไปนะถอนขนเพชรโอ้ยโอ้ยจึงไรนะเจ้า ถอนขนให้ดูนะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นด้วยนะ โอ้นี่ครับ ชิวๆครับชุดปลอมของชุดพารานี่ครับนี่เป็นคู่ด้วยกันนะครับผมเป็นคู่ด้วย อ่าขออนุญาตก่อไฟเลยนะครับเนาะไฟลอยคอยรักฝากซิงเกิลใหม่นะครับเนาะ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ อย่าอมเลยนะ พี่ขอ อย่าอม โอ้นะ อ่ะดูกันยาวๆรัวๆไปเลยครับนะผมไม่มานี่โอ้ผมอยากมุดเจ้าใจขาดขี่แตงเงียวจอดน้ำผมกับบุญตกมากครับเนาะอย่างที่เขาบอกไม่เห็นราคาบ้านเออเห็นไหนราคาบ้านเป็นยังไงอ๋อไอ้รู้อ่ะ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคงค่อยโอ้คมคอ ไอเขาไอแคไอกันดอกกันดักไอเลิฟอยู่ทุกครั้ง ครับที่ดังไปนะครับนี่จะเป็นยางในเก่าครับเนาะนี่แหละครับเขาเรียกว่า อนุสรณ์สถานครับนี่ที่ยางในรถผมเลยครับนี่ โอ้ยเนาะ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ อย่าอมเลยเนาะ พี่ขอเธอน้องอย่าอม นี่ครับ โอ้ โอ้ยไอ้กันร้อนเนาะ โอเคนะพอจะก่อไฟเดี๋ยวพอจะถอนขนเพชรเอาขนหนูก็ขนเพชรไปนะผมคิดเป็นจะเสียวเอา โอ้เขาบอกแล้วไงชั่วโมงนู้นสองนู้นชั่วโมงนี้ก็ผมแล้วแหละทุกคน จะ โอ้ โอ้ยเอาตอดมาฝากพี่ฝากน้องหรือป่าดาคือก็เป็นแดตอดข่อยเหม็นมันไม่เจ้าโอ้ยไอ้ก็ร้อนเนาะ โอ้มันสาวน้อย นะครับมันเป็นไฟลอยดิ อ่ะโอเคครับแล้วช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงคำหนาวแทบแย่กันแนวแก่หนูกับเบิร์ดผู้ใดเบี้ยบ่แก่เนี่ยโอ้ยไอ้ก็ร้อนเนาะ ก็รอแต่ว่าจะว่าว่าผมผมผมอันนี้ครับผมอืมนี่แหละครับเป็นห่วงเป็นใยนะครับสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับกรุงเทพกรุงไทยบางแบงกอกบางกอกนะครับเนาะ ถ้าวันไหนไม่มีตังค์กินข้าวนะผมแนะนำเลยครับโอ้ไม่เปลืองครับอ่านกินเจ้าของครับผมกินเจ้าของอ่านกินเจ้าของเบิร์ดผมอิ่มเป็นสองมื้อพุ่น <laughs> แนะนำครับเนาะถ้าไม่มีตังค์กินข้าวนะทุกคนอ่านกินเจ้าของครับ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมค่อย โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการถอนขนหมอยครับโอ้ยอย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ โอ้ อาจจะร้อนเนาะ ฝากด้วยนะครับคลิปตลกโปกหาคลิปตลกตกต้นมะขามเขียวครับคลิปตลกตกต้นส้มมอแขนหักครับคลิปตลกตก ต้นผักชีจีนครับแขนขาดครับโอ้ไอ้ก็ร้อนเนาะ อ่า โอ้สาวน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ทุ่งหญ้าสะวันนาเขตสุวรรณภูมิ โอ้ไม่นะสาวน้อยผมนั่งเครื่องสูบน้ำไม่ใช่นั่งเครื่องสูบน้ำมันนะผมนั่งผมตกเครื่องบินไม่ใช่ตกเครื่องสูบน้ำนี่ผมหลง ผมจะเอาชีวิตรอดจากการตกเครื่องสูบน้ำเป็นยังไง <laughs> สาวน้อย โอ้ไม่นะมันโอ้สาวน้อย ผม เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาผมเจอฝูงบดูบีดและไฮยีน่าโอ้มันสาวน้อย โอ้ไอ้ก็รอเนาะ โอเคนะครับนะ ขอจบการรายงานไม่ใช่การก่อไฟแค่นี้นะครับเราอาขั้นตอนต่อไปขอติดตามและติดใจคุณเลยครับเนี่ยผมจะสาธิตวิธีการถอนขนหมอยขนหนู ขั้นเทพครับนะติดตามและติดใจเขาด้วยนะทุกคนโอ้ยไอ้ร้อนเนาะ